สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ของน้องแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องก็มีพระเครื่องทั้งหมด ห้าสิบ รายการนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดปิดคู่นะคะ จะอยู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ ก็ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ถ้าหากชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้ด้านหลังตัวหนังสือนะคะ มีตัวยันอักขระนะคะ แล้วก็เขียนหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญจตุรพิธพรชัยนะคะ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์วัดเขาใหญ่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เป็นรายการที่สามนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ องค์นี้จะมีคราบรักที่องค์พระด้วยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นพระกุนะคะ รูปทรงเป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชโยนะคะ องค์นี้พิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นพระสมเด็จขี่แพะนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดนะคะ ด้านหลังจะมีเหมือนผ้าจีวรนะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ องค์นี้นะคะ จมูกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญจอบนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นเนื้อคำหมากนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ด้านหลังเขียนว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อคำหมากนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระปิดตาวัดรอนนะคะ พระปิดตาวัดรอนจังหวัดพัทลุงนะคะ ปีสองห้าศูนย์เก้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้รายการที่สิบสี่นะคะ แต่ละองค์ตำหนิจะแตกต่างกันไปนะคะ พี่ๆดูแล้วชอบองค์ไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการองค์นั้นได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดพระโคะนะคะ ด้านหลังนะคะมีราบเลื่อนยศปลอดภัยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญพญาเต่าเรือนนะคะ หลวงปู่หลิวนะคะ วัดไร่แตงทอง ชื่อรุ่นรวยรวยรวยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อกะเสมนะคะ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกะเสมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นพระปิดตาพังพการนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นพระยาครุฑนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะเป็นพระหูยานนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระหูยานนะคะเนื้อผิวเก่าแห้งสวยเลยนะคะรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามนะคะเหรียญหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคนะคะเหรียญยกช่อฟ้าสาราวัดเดิมบางนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะเป็นพญาเต่าเรือนนะคะหลวงปู่หลิวนะคะรุ่นมหาราบนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ พญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวนะคะมีอยู่สองเหรียญนะคะ มีรุ่นรวยรวยรวยกับองค์นี้นะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นรุ่นมหาราบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะเป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายนะคะเหรียญเสมาพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนครศรีธรรมราชปีสองพันห้าร้อยนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะเป็นพระโพธิสัตว์พังพการนะคะ ด้านหลังเป็นพญานาคเจ็ดเศียรแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะเหรียญที่ระลึกนะคะด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะปีพศสองสี่แปดหกนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะเป็นพระ มเหสวนนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะพระมเหสวนนะคะสวนไปสวนมาแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะเหรียญหลวงปู่ทิมเหรียญขันน้ำมนต์วัดละหารไร่จังหวัดระยองเป็นเหรียญที่ระลึกในงานวางศิลาฤกษ์นะคะด้านหลังตัวยันอักขระคมชัดนะคะหน้าหลวงพ่อคมชัดแบบนี้เลยนะคะมีต่อโค้ดวัดนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะเป็นพระปิดตาวัดรอนนะคะ เป็นพระปิดตาวัดรอนจังหวัดพัทลุงนะคะองค์นี้นะคะตัวหนังสือคมชัดตัวยันอักขระคมชัดนูนๆแบบนี้เลยนะคะปีสองห้าศูนย์เก้านะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะเป็นพระมเหสวนนะคะพระมเหสวนนะคะองค์นี้รายการที่ยี่สิบแปดนะคะอย่างที่บอกไว้เลยนะคะมีซ้ำกันหลายองค์นะคะพี่ๆเลือกดูได้ตามหน้าตาตามเนื้อผิวพระได้เลยนะคะชอบองค์ไหนก็ปิดองค์นั้นได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินเหรียญจอบนะคะ องค์นี้จะมีหน้ามีตามีปากยิ้มแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบ นะคะ เป็นพระเหรียญหล่อนะคะ หลวงพ่อไปนะคะ ที่ระลึก สองสี่เจ็ดแปด นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบ นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังหนุมานนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมานะคะ ปีพศสองห้าสองหนึ่งนะคะ หนุมานเชิญธงด้านหลังนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสอง นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทวดนะคะ ด้านหลังตัวหนังสือเขียนหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สามสิบสอง นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสาม นะคะ เป็นหลวงพ่อทบนะคะ เหรียญหลวงพ่อทบนะคะ องค์นี้รายการที่ สามสิบสาม นะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระนะคะ วัดวัดช้างเผือกนะคะ ตำบลวังชมพู จังหวัดเพชรบูรณ์ ปี สองห้าหนึ่งเก้า นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบสาม นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสี่ นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ สามสิบสี่ นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบห้า นะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ สามสิบห้า นะคะ รายการที่ สามสิบหก นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ สามสิบหก นะคะ สามสิบหก นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ที่มีหูนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จที่มีหูแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ สามสิบเจ็ด นะคะ เป็นตัดชิดหลวงปู่ทิมนะคะ วัดระหารไร่นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ สามสิบเจ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบแปด นะคะ เป็น หลวงปู่สุขนะคะ พญาครุฑแบกแท่นนะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นรายการที่ สามสิบแปด นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบเก้า นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ด้านหลังเป็นพระเจ้าตากสินนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ สามสิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบ นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ ปี สองห้าหนึ่งแปด นะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ สุสานไตรลักษณ์ลำปางนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบ นะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้นะคะ รายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคตำบลตาคีจังหวัดนครสวรรค์อายุ เจ็ดสิบเก้า ปี พรรษาที่ ห้าสิบเก้า ครั้งที่หนึ่งนะคะ เหรียญนี้เป็นรายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสอง นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ เนื้อชุบรักปิดทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบสอง นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสาม นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงพ่อแก้วเกสาโรปี หนึ่งเก้า นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบสาม นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ เป็นหลวงพ่อเกษมนะคะ หลวงพ่อเกษมนะคะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะคะ ด้านหลังมีปีพศหนึ่งเจ็ดนะคะ สำนักสุสานไตรรักษ์ลำปางนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ เป็นเหรียญทรงเหมือนเสมาปะคะ องค์นี้นะคะ พระอาจารย์ลีนะคะ เหรียญพระอาจารย์ลีเจ้าอาวาสวัดอโศการามนะคะ เหรียญนี้นะคะเป็นรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบหก นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เหรียญทรงพัดยศวัดประดู่ชิมพีนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ ปี สองห้าหนึ่งหก นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สี่สิบหก นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกนะคะ พระครูกรุณาวิหารีวัดกิ่งแก้วนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะคะ หลวงพ่อกล้วยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ รายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ เป็นพระปิดตาวัดดอนนะคะ เหรียญนี้นะคะจะเป็นเหรียญ เลี่ยมกันน้ำนะคะ ด้านหลังก็จะมีตัวหนังสือเลื่อนรางไปบ้างนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการที่ ห้าสิบ เป็นรายการสุดท้ายนะคะ เป็นพระ หลวงปู่สุขนะคะ หนุมานแบกแท่นนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ ห้าสิบ รายการสุดท้ายนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ